โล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  test 1 2 3 4สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับคลิปนี้พุธนี้มีอะไรนะครับวันนี้วันพุธเปิดเซิร์ฟมา ก็มีการอัปเดตมา นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับ ก็อันดับแรกมีกิจกรรมใหม่มานะครับเรามาเริ่มที่กิจกรรมฟรีกันก่อนนะครับสำหรับสายลงดันนะครับ ก็ลงดัน drop ลูกแก้วไอ้นี่คล้ายๆมะนาวนะครับ แล้วคราวนี้ <coughs> โอเคก็เอามาแลกนะครับผมก็จะมีตามที่เห็นนะครับ ก็จะมี buff กิลนะครับ ใช้ 300 ชิ้นกิจนี้ไม่ล็อกนะครับ อันบอกอันเนี้ยที่ drop มาเนี่ยคือไม่ล็อก แต่พอมาแลกแล้วอ่ะมันจะล็อกนะครับแลกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะล็อกนะครับ แล้วรู้สึกมีรู้สึกว่าจะเป็นลูกแก้วเนี่ย มันจะไม่ล็อกนะครับ ลูกแก้ว dimension นะครับผมก็ 300 อันแลก buff กิลนะครับผมโจมตีทวีปใหม่นะครับ <coughs> buff กิลดินแดนนะครับผม แล้วมีstep 2พัดนะครับผมล็อกนะครับเป็น lucky V2 นะครับ200 ชิ้นล็อก ID นะครับแล้วก็ยาโจมตีดินแดนนะครับ ยาโจมตีดินแดน ยาโจมตีดินแดนนะครับ ก็ 10 อันแลกได้ 1 ขวดเป็นดินแดนทวีป7นะครับแล้วมีลูกแก้ว dimension สังเกตดีๆนะครับว่าลูกแก้ว dimension เป็นตัว L นะครับ เป็นตัว L อยู่ได้ 30 วันนะครับผม 10 อันแลกได้ 1 ลูกนะครับ <coughs> มันจะแตกต่างกับตัว N นะครับ แตกต่างตรงนี้คือแตกต่างกันยังไง ตัว L เนี่ยมันจะออกของออก dimension ของต่ำสุดรู้สึกจะเป็นทวีป5เลยนะ ทวีป5เลยนะของ dimension ทวีป5เลย หรือ4นี่แหละไม่แน่ใจหรือเริ่มที่4เนี่ยไม่แน่ใจตอนนี้ไม่แน่ใจจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะนานแล้วไม่ได้มีมานานแล้ว แต่คือมันดีกว่าตัว N ตรงที่ว่าตัว N อ่ะมันชอบออกของทวีป2ทวีป3มาเยอะนะครับผมไม่ค่อยมีทวีป5ทวีป6นะครับแต่ตัว L เนี่ยมันจะออกเป็นพวกทวีป5ทวีป6เยอะนะครับผมซึ่งทำให้เรามีโอกาสได้เจอ book ดีๆกว่าตัว N มากกว่านะครับก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับลูกแก้ว Dimension ตัวนี้นะครับผมนี่สำหรับสายฟรีไปแล้วครับแล้วสายเติม ก็มีอัปเดตมาในคุกกี้นะครับผมก็เป็น step 3เลยนะครับ <coughs> step 3ใช้คุกกี้ซื้อนะครับ ก้อนละ 29,900 คุกกี้ ตรงนี้กี่บาทวะ ไม่แน่ใจวะประมาณ 200กว่าบาทปะ200 บาทอะประมาณนั้นเม็ดละ200 บาท200 200กว่าบาท และมีเกียร์เงานะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆนะครับว่ามันมีกล่องสุ่มโซ NB มาให้ 6 อัน แล้วเป็นแฟร์ชื่อสี <coughs> Legendary คือสีชมพู จากการสันนิษฐานกันแล้วว่านะครับตรงนี้น่าจะได้เกียร์เงาด้วยนะครับ เกียร์เงา จากการสันนิษฐานกันแล้วประมาณ ผมว่าประมาณ 80% แฟนนี้น่าจะมีออฟนะครับ น่าจะเป็นแฟนมีออฟทั้งเซตนะครับ เพราะว่าราคามันสูงอยู่นะครับ สังเกตดีๆว่า ในเซลล์มันจะเป็นชื่อสีน้ำเงินตัวเนี้ยไม่มีออฟตัวนี้ไม่มีออฟแต่ ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ มันเป็นชื่อสีชมพู เกรด legend คือสันนิษฐานก็ว่าประมาณ อันนี้คือยังไม่แน่นอนนะครับ เพราะยังไม่มีใครดึงมานะครับ ก็จากที่การสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแฟร์มีออฟนะครับ น่าจะเป็นแฟร์มีออฟนะครับทั้งเซตนะครับผมแล้วก็มีอันนี้ 49,000 ก็ได้ step 3เม็ดหนึ่งแล้วก็เป็นแฟร์ว่ายน้ำนะครับผม ก็สำหรับสายเติมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ยังมีโปรที่เติมแล้วได้ลุ้นบวก 20 อยู่นะครับ ก็ยังมี ได้บุญแต่รู้สึกว่า rune เอาออกไปแล้ว ที่พอใช้คุกกี้แล้วก็เอาไปสุ่ม rune นะครับ นั่นเอาออกไปแล้วนะครับผมสำหรับพุธนี้ก็ประมาณนี้นะ เป็นคลิปสั้น เป็นคลิปสั้นๆกันอีกแล้วนะครับกับแบบ <coughs> คอนเทนต์นี้นะครับผมโอเค ก็ เท่าที่สังเกตกันก็กิจกรรมก็ เจอทุกรอบนะ ในรันเงามาร์ทนะครับผม เจอทุกรอบในรันเงามาร์ทนะครับผมแล้วก็ไม่ล็อกก็เอามาแลกได้อะไรได้นะครับสำหรับคนที่กำลังหา book หาอะไรก็แลกเนี่ยไปลงหา book เอาก็ได้นะครับผมก็ค่อนข้างจะดีนะครับผมโอกาสที่จะได้ book ดีๆก็มีเยอะเพราะว่ามันออกตั้งแต่ส่วนมากมันจะออกทวีป5ทวีป5ทวีป6อ่ะมันก็เลยแบบโอกาสได้มันก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ <coughs> ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ